สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ ที่ Perfect Car ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เบียร์จะพามาดูในส่วนของตัวรถเข้าใหม่ของเรากันนะ เรารับรถเข้ามาใหม่ทั้งหมด สี่ คันนะคะสำหรับวันนี้รถจอดไม่ถึง ห้า นาทีนะ เป็นรถเก๋งอีโคคาร์นะสำหรับใครที่ตามหารถเก๋งราคาถูกอยู่นะคะ วันนี้นะอย่าพลาด เบียร์จะพามาดูในส่วนของตัวรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ เราจะให้ดูสภาพโดยรวมด้านนอก คันนี้ไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้กับกอไม้อย่างแน่นอนอย่างแน่นอนนะ เพราะว่าในส่วนตัวเนี้ยเพิ่งมาจอดเมื่อกี้นี่เอง อันนี้รถเรายังไม่ได้มีการเก็บงานใดๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูช่องทางออนไลน์อยู่ อยากจะรู้ว่ารถเราสภาพเป็นยังไงก่อนที่จะนำเอาออกมาขายเนี่ยเบียร์ให้ดูสดๆตรงนี้เลยนะคะ สภาพโดยรวมไม่มีในเรื่องของการเฉี่ยวชนนะคะสำหรับคันนี้ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างเลยนะ บอกได้เลยว่าสภาพเนี่ยแบบนี้พร้อมใช้งาน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำการอาบน้ำให้คันนี้แล้วนี่รับรองว่าเอี่ยมอย่างแน่นอนแล้วเดี๋ยวเบียร์จะมาอัปเดตลง YouTube ให้อีกทีหนึ่งนะ แต่ตอนนี้คือให้ดูในส่วนของตัวสภาพรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้าจะได้สบายใจว่าซื้อรถที่เราเนี่ยไม่มีในเรื่องของการกลับกอไม้ไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเบียร์จะพามาดูในส่วนของตัวภายในนะ อ่า ภายในตัวนี้นะคะ เลขไมล์อยู่แค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ เลขไมล์น้อยมาก รถปี สองพันสิบแปด เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว E นะ TOYOTA YARIS ATIVE นะคะสำหรับคันนี้ เลขไมล์แค่ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ รับรองได้ว่าเป็นไมล์แท้ไม่กลับไม่กอไมล์ใดๆมานะคะ สภาพโดยรวมด้านในก็พร้อมใช้งานทุกจุดเลยสำหรับคันนี้ TOYOTA YARIS ATIVE ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เป็นรุ่นตัว E นะ ราคาเบามากอยู่แค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่นที่ทาง Perfect Car ของเราเนี่ยจัดให้นะคะสำหรับโปรโมชั่นของเราก็คือสำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์เนี่ยจองเท่าไหร่เราลดคืนคุณไปเลย สิบ เท่านะสำหรับคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เบียร์เปิดจองถึง สามพัน บาท รับไปเลย สามหมื่น บาทจาก Perfect Car ค่ะ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะคะอ่ะใครไม่ชอบสีส้ม สีขาวเราก็มีนะสำหรับคันนี้ในส่วนของ TOYOTA YARIS ATIVE นะ สีขาวสภาพสวยมากๆ ยังไม่ได้ล้างอีกเหมือนกันนะคะ เพิ่งมาจอดใหม่ๆเลยประมาณ ห้า นาทีเบียร์เดินมาอัดคลิปให้เลยสำหรับคันนี้ ตัวนี้เดี๋ยวเช็คให้นะ บอสเพิ่งลงราคามาเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะคะ Yaris ATIVE หนึ่งจุดสอง รุ่นตัว E อีกเหมือนกัน ตัวนี้เลขไมล์ไม่ต่างกันมากค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้ราคาค่ะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับตัวสีขาวนะคะ ตัวนี้ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท เปิดจองได้ถึง สามพัน ลดอีก สามหมื่น นะ คันนี้สภาพโดยรวมสวยมากบอกเลย มาดูสภาพโดยรวมรอบคันกันนะคะ ตัวนี้เรายังไม่ได้มีการเก็บงาน ไม่ได้มีการล้างใดๆมานะ ฝุ่นก็อาจจะยังมีบ้างนิดหน่อยนะคะ ไม่นิดแหละ เยอะเลย อ่ะตัวนี้นะคะ เลขทะเบียนภูเก็ตนะเราโอนฟรีเข้ากรุงเทพนะคะสำหรับลูกค้าที่กังวลว่าป้ายเป็นป้ายต่างจังหวัดอยากจะได้ป้ายกรุงเทพต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือเปล่าเราไม่เก็บนะที่ Perfect Car ของเรารับรองว่าไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะคะตัวนี้โอนฟรีเข้ากรุงเทพอ่ะโอเคคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทรถปีสิบแปดจดทะเบียนใช้งานปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น ค่ะสำหรับคันนี้สภาพ firm ให้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆเดี๋ยวไปต่อคันต่อไปค่ะ มาดูคันต่อไป คันนี้กันเลยนะ เดี๋ยวเพียพาไปดูในส่วนของตัวบริการล้างขัดเคลือบสีของเรานะด้านหลังก็ ค่อนข้างที่จะครบวงจรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวนี้กันต่อเลยเป็นสีดำนะตัวนี้นะ อ่ะตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด Yaris ATIVE หนึ่งจุดสอง เจ สีดำนะตัวนี้จะเป็นรุ่นรองจากตัวเมื่อกี้นะคะที่รับเข้ามานะแต่เป็นสีดำสภาพสีอันนี้ช่างเรากำลังจะทำการบิ้วรถนะคะแต่ว่ารถยังไม่ได้มีการในเรื่องของการเก็บงานใดๆทั้งนั้นนะสำหรับคันนี้ ตัวอักษรสติกเกอร์อะไรที่ลานประมูลยังอยู่อยู่เลยนะ อ่ะ รถยังไม่ได้ล้างนะคะแต่กำลังจะบิ้วคันนี้ให้ดูว่าไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้กับกอไม้อย่างแน่นอนเรา firm ให้ว่าที่ Perfect Car ของเราเนี่ยสภาพโดยรวมรถที่รับเข้ามาเนี่ยไม่มีในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ
ภายในก็ใหม่
ภายในใหม่มากนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็แต่งคอนโซลมาให้อย่างสวยเลย แสดงว่าวัยรุ่นแน่นอนคนที่ขับอยู่นะ อ่ะ ด้านในด้านหลังตัวนี้ก็ยังสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะไม่มีในเรื่องของรอยสกปรกใดๆนะอันนี้เรายังไม่ได้มีการล้างภายในให้นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เป็นรุ่นตัว G รถปี สองพันสิบแปด ราคาเดี๋ยวเช็คให้ว่าราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวให้ตากล้องพาดูสภาพโดยรวมนะคะ สภาพโดยรวมที่ลูกค้ากังวลว่าซื้อรถมือสองยังไงให้ได้รถที่ถูกใจแล้วก็ปลอดภัยสำหรับคุณสำหรับ Perfect Car เนี่ย เรารับเข้ามาเราการันตีในเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะคะเดี๋ยวเบียร์เช็คให้ราคาคันนี้ค่ะ เรากล้าให้ดูสดๆนะคะเราทำคลิปให้ดูสดๆไม่ใช่ว่าเราทำสวยแล้วเราค่อยเอามารีวิวนะเรากล้ารีวิวแม้กระทั่งรถเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะ ใครที่ดูอยู่นะรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะสำหรับตัว Perfect Car ของเราเนี่ย รับรถเข้ามานี่เราคัดให้คุณทุกคันนะคะสำหรับตัวนี้เป็นสีดำราคาค่ะอยู่แค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทและที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากวิ่งแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองสำหรับคันนี้ ใครที่หารถเก๋งอีโคคาร์อยู่อย่าลืมนะคะแวะเวียนมาที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด เต็นท์รถ Perfect Car หรือว่าจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่างได้เลยนะคะไม่สะดวกโทรสแกน คิว อาร์ Code ขึ้นไลน์ทันทีนะแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลย สำหรับ สาม คันนี้ที่พามาดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการทำคลิปแล้วก็ลง YouTube อัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะ วันนี้นะคะ ขอทวนโปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อย บาทนะ ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ ไม่เก็บ ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าอีกด้วยค่ะ หนึ่ง ปีเต็มๆเลย รวมไปถึงในส่วนของรับประกันให้อีกสูงสุด หนึ่ง ปี หรือว่า หมื่น กิโลเมตรเราก็มีให้เช่นกัน วันรับรถค่ะ เรามีในส่วนของตัวบริการล้างขัดเคลือบสี ครบวงจรแบบนี้เลย พร้อมด้วยตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการให้กับลูกค้าด้วยค่ะ อย่าลืมนะใครที่ดูคลิปอยู่ รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่เรานำรถเข้าใหม่มาอัปเดตค่ะ วันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ